จ๊ะ นงผณีเคลื่อนไหวแล้ว หลังตั๊กแตน ชลดาได้โพสต์ขอโทษ แต่ดูแล้วก็ไม่จบง่ายๆ ล่าสุดนั้นจ๊ะ นงผณีก็เคลื่อนไหว หลังรุ่นพี่ตั๊กแตน ชลดาได้โพสต์ขอโทษเพื่อนสนิท แต่ดูแล้วก็ไม่จบง่ายๆ กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าวงการลูกทุ่ง เมื่อตั๊กแตน ชลดาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ฟาดจ๊ะ นงผณีและเอมวิชวัฒน์ ทำให้ชาวเน็ตก็ไปถล่มด่าทั้งคู่ จนจ๊ะต้องประกาศแตกหักไม่ขอยกมือไหว้ ก่อนตั๊กแตนจะออกมาไลฟ์ ตั้งสติได้แล้วก็ขอโทษไปที่เอมวิชวัฒน์เพื่อยุติดราม่า ล่าสุดนั้นจ๊ะก็ได้เคลื่อนไหว หลังรุ่นพี่ตั๊กแตน ชลดาได้โพสต์ขอโทษเพื่อนสนิท แต่ดูแล้วก็ไม่จบง่ายๆ เธอโพสต์ข้อความหลังจากที่น้ำตาไหลว่า แม่หนูเหนื่อย เครียดก็กลับบ้านเรา พรุ่งนี้มีงานเล่นละคร เดินทางปลอดภัยนะลูก แม่ขอให้หนูเล็ก เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ งานดีๆ อะไรที่เราไม่ชอบให้ใครทำกับเรา เราก็อย่าไปทำแบบนั้นกับใคร ใครเขาทำอะไรเขาก็ได้แบบนั้น อืม แค่นี้นะ หลังจากที่วางโทรศัพท์น้ำตาฉันก็ไหลออกมาเอง พ่อแม่ใครใครก็รัก หลังจากนั้นชาวเน็ตก็คอมเมนต์ว่าเคลียร์กันค่ะจะได้จบจบ สิ่งที่น้องจ๊ะทำบนเวทีก็ถือว่าผิด ไม่ให้เกียรติพี่ตั๊กแตน ขอโทษเขาจะได้เคลียร์ ตามความคิดของเราคนทำผิดที่สุดก็คือโบรกเกอร์ ไม่ทำให้เคลียร์ตั้งแต่แรก พี่ตั๊กแตนผิดที่เข้าใจว่าเอมด่าเขา เขาก็ขอโทษแล้ว รักทั้งสองคน ก่อนที่จ๊ะจะตอบกลับว่าจ๊ะไม่ได้เอ่ยถึงพี่เขาค่ะ แล้วจ๊ะจะต้องขอโทษพี่เขาว่าอะไรคะ ในสิ่งที่พี่เขาโพสต์แต่ละอย่าง พูดถึงพ่อแม่คนอื่น เขาเคยคิดจะขอโทษบ้างไหมคะ แต่ขอบคุณคุณพี่นะ เข้าใจที่ไม่อยากให้ทะเลาะกัน อย่างโพสต์นี้ พี่เขาก็ไม่เคยคิดจะขอโทษเลย